สวัสดีค่ะ วันนี้ทางทีมงานของเรานะคะ ขอแนะนำคลินิกฝังเข็มของโรงพยาบาลเอกชล คลินิกทางเลือกด้านศาสตร์การแพทย์แผนจีน ซึ่งเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการรักษาโรคที่มีมาอย่างยาวนานค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้เราก็ได้อยู่กับแพทย์จีนนฤพนธ์ทรงวศินนะคะ ซึ่งเป็นแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านการฝังเข็มนะคะ แล้วก็การแพทย์แผนจีน ประจำโรงพยาบาลเอกชลค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เราแล้วก็ทางทีมงานของเรานะคะ มีความสนใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการฝังเข็ม อยากจะทราบถึง เอ่อ วิธีการนะคะ แล้วก็ขั้นตอนของการฝังเข็ม กลุ่มอาการของผู้ที่จะเข้ารับการฝังเข็มเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มประเภทไหนบ้างอะคะ เผื่อว่าผู้ชมที่ฟังอยู่เนี่ยจะมีอาการดังกล่าว แล้วก็มีความสนใจอยากจะเข้ามาลองรับการรักษาดู
ครับผม ในส่วนของฝังเข็มรักษาได้กี่อาการจริงๆแล้วได้หลากหลายมาก ถ้าคนไข้ต้องการสนใจทางนี้คนไข้สมควรที่จะเข้ามาคุยกับคุณหมอและถามบอกอาการว่าคนไข้เป็นอะไร
อืม
เพราะว่าการฝังเข็ม ต้องอ้างว่าองค์กรอนามัยโลกเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วว่าการฝังเข็มสามารถใช้การรักษาผู้ป่วยได้จริงนะครับมีงานวิจัยเป็นที่ยอมรับ
อืม
โดยจะแบ่งกลุ่มโรคเป็นกลุ่มโรคที่ได้ผลดี กลุ่มโรคที่ได้ผล และกลุ่มโรคที่สามารถฝังเข็มช่วยเหลือได้
ค่ะ
ยกตัวอย่างโรคที่ปัจจุบันนี้เป็นกันเยอะมากเลยนะครับ ก็คือกลุ่ม โรคของออฟฟิศซินโดรมกลุ่มของอาการปวดต่างๆ
อืม
เช่นปวดศีรษะ ปวดคอ บ่าไหล่หลัง อาจจะเกิดจากการทำงาน ซึ่งทุกวันนี้ทุกคนก็อาจทำงานอาจจะมีนั่งโต๊ะเล่นคอมพิวเตอร์รวมถึงเล่นอุปกรณ์ต่างๆ
อ๋อใช่เลย
เช่น iPad iPhone ว่าไป กลุ่มพวกนี้จะทำให้คนไข้มีอาการปวดศีรษะได้ ปวดกล้ามเนื้อ ตึงบ่า ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเป็นกันเยอะมาก อันนี้การฝังเข็มก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถรักษาได้ผลดี สามารถเห็นผลได้เลยทีเดียว
อืม
นะครับ
อืมแล้ววันนี้เราก็ได้รับคำแนะนำนะคะจาก นายแพทย์นฤพนธ์ทรงวศินไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูถึงวิธีขั้นตอนการฝังเข็มกันดีกว่านะคะ ว่ามีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง ค่ะ จากการที่เราได้ฟังคุณหมอนฤพลนะคะ แนะนำเกี่ยวกับวิธีการฝังเข็มไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูถึงวิธีขั้นตอนการฝังเข็มกันดีกว่านะคะ ว่ามีขั้นตอนการทำยังไงบ้าง
ครับผม ต่อไปนะครับก็จะเสนอในเรื่องของการฝังเข็มนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีเคสตัวอย่างมาก็คือว่าเป็นคนไข้ คนไข้เขามีอาการปวดบ่าคอนะครับ ชาที่มือเป็นมาสามเดือนแล้วจากการใช้งานพวกคอมพิวเตอร์มาก คนไข้ทำงานกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็เลยจะมีอาการปวดบริเวณบ่าช่วงนี้นะครับ แล้วก็ร้าวลงบริเวณใต้สะบัก ซึ่งอาการส่วนนี้เป็นอาการที่คนไข้ในปัจจุบันเป็นเยอะมาก เนื่องจากเกิดจากการทำงานในโลกปัจจุบันที่เราใช้ทั้งอุปกรณ์ iPhone iPad หรืออะไรต่างๆนานานะครับ การฝังเข็มก็จะช่วยรักษาในส่วนของกล้ามเนื้อ อาการปวดและคลายกล้ามเนื้อได้อย่างดี วันนี้ก็จะมานำเสนอเป็นตัวอย่างของการรักษาให้ดูนะครับ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะครับ ว่าฝังเข็มทำยังไง เดี๋ยว ค่อยตามชม ครับผมในคนไข้วันนี้นะครับตัวอย่างคนไข้ที่มีอาการปวดต้นคอบ่าหรือออฟฟิศซินโดรมนะครับผมก็จะเลือกการรักษาสำหรับที่เหมาะกับผู้ป่วยเป็นรายๆไปแต่ในรายนี้เราจะเลือกวิธีการ ก็คือว่าจะมีการฝังเข็มนะครับจากนั้นมีการกระตุ้นไฟฟ้าครอบแก้วและการให้ความร้อนด้วยเครื่องไบโอนะครับ อ่าขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาเริ่มฝังเข็มกันเลยนะครับ ครับ ในการฝังเข็มมันก็จะมีทั้ง ฝังเข็มตามแนวชีพจรก็คือแนว ชีพจรที่ใช้ในการฝังเข็มทั้งหมดสามร้อยหกสิบห้าจุดซึ่งเราต้องเลือกจุดที่เหมาะกับอาการของโรค อีกต่อไปก็คือฝังเข็มในจุดปวดเพื่อลดอาการปวดเฉพาะจุดเวลาฝังเข็มจะต้องดูทั้งสองอย่างพร้อมๆกันนะครับตัวอย่าง แล้วผู้ป่วยคนนี้มีอาการปวดคอบ่านะครับโดยเข็มที่จะใช้ในการฝังเข็มนะครับจะไม่เหมือนเข็มฉีดยาจะเป็นเข็มลักษณะที่ใช้เฉพาะสำหรับการฝังเข็มโดยเฉพาะเลยจะเริ่มฝังจุดแรกกันเลย นะครับมีการเคาะปุ๊บจากนั้นคุณหมอก็จะฝังไป เห็นไหมคนไข้นิ่งมากเลยเพราะว่าแทบจะไม่รู้สึกเลย ที่เห็นคุณหมอเคาะๆนี่คือเป็นการ ตัวส่วนปลอกจะช่วยนำเข็มเข้าไปในร่างกายอย่างเร็วจะทำให้ความรู้สึกเจ็บน้อยมากเพราะมันจะยิงเข้าไปเลยลักษณะคล้ายๆเหมือนปืน นะครับ เจ็บไหมครับไม่เจ็บนะ เท่านี้เอง ปัจจุบันพอได้ยินว่าฝังเข็มคนไข้ก็จะกลัวกันแล้วว่าฝังเข็มเป็นยังไงฝังแล้วออกไหมเอาออกนะครับโดยทั่วไปการฝังเข็มจะฝังเข็มคาเอาไว้และกระตุ้นไฟฟ้าหรือไม่กระตุ้นไฟฟ้าอยู่ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับแล้วก็จะนำเข็มออก ในส่วนของการฝังเข็มโดยทั่วไปเราก็จะคาเข็มไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับต่อไปเดี๋ยวจะแสดงการลักษณะของการกระตุ้นไฟฟ้าให้ดูนะครับ รู้สึกไหมหลังมาแล้วนะรู้สึกตึบตึบตึบเบาๆนะไม่เจ็บใช่ไหมครับ คนไข้จะรู้สึกหรือสัมผัสได้ว่าเข็มมีการกระดิกบ้างนะครับแต่เรากระตุ้นไฟฟ้าเราจะไม่กระตุ้นจนรู้สึกเจ็บเพราะเราไม่ต้องการให้คนไข้เจ็บแต่เราต้องการให้รู้สึกเหมือนเข็มถูกกระตุ้นตลอดเวลา นะครับจะทำให้เข็มมีการกลไกการรักษาเกิดขึ้นตลอดต่อเนื่องสังเกตเข็มจะมีการสั่นเล็กน้อยถ้าสังเกตดีๆนะครับแต่จะไม่เจ็บมากเจ็บไหมครับ ไม่เนาะโอเคนะครับเราก็จะกระตุ้นไปพร้อมกับให้ความร้อนด้วยเครื่องอินฟราเรดนะครับในลักษณะของ โรงพยาบาลเราก็จะมีเครื่องให้ความร้อนที่เป็นอินฟราเรดที่จะช่วยทำให้เกิดความร้อนเข้าไปในเข็ม ความร้อนจะตอบสนองทำให้คลายอาการตึงของกล้ามเนื้อคลายตัวได้เร็วขึ้น ครับผมในต่อไปเราก็จะมีการระหว่างที่กระตุ้นไฟฟ้าสำหรับเคสนี้เอาผม เรื่องการรักษาโดยการกระตุ้นไฟฟ้าและให้ความร้อนไปในตัวนะครับ อุปกรณ์ที่ให้ความร้อนของเราก็จะจะใช้เป็นตะเกียงอินฟราเรดนะครับ เป็นโคมไฟลักษณะอินฟราเรด พอเปิดไปลักษณะนี้ความรู้สึกก็คือจะรู้สึกอุ่นๆ เราจะเอาแค่รู้สึกอุ่นๆ มันจะอุ่นเข็มพร้อมกระตุ้นไปในตัว จะทำให้กล้ามเนื้อที่หดเกร็งและปวด ของโรคของคนไข้คลายตัวได้เร็วขึ้นนะครับ จะให้ความร้อนไว้ประมาณ สิบห้า นาที แต่จะกระตุ้นไฟฟ้าพร้อมกับทิ้งเข็มไว้ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ จากนั้น พอครบเวลาเราก็จะเอาเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าออกนะครับ จากนั้นก็จะถอนเข็มออก ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือวิธีการครอบแก้วนะครับ เดี๋ยวรอให้คนไข้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อในวิธีการสุดท้ายนะครับ ในคอร์สการรักษา ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นการครอบแก้วนะครับ ครอบแก้วนี่จะดูน่าตื่นเต้นนิดนึงตรงมันจะมีไฟเกี่ยวเข้ามาด้วย นะครับ การครอบแก้วคือถ้วยสุญญากาศนะครับ เป็นการไล่อากาศออกจากถ้วย อันนี้ก็เป็นวิธีโบราณ แต่เดิมจะสมัยก่อนจะใช้เป็นกระบอกไม้ไผ่หรือโถดินเผา แต่ในปัจจุบันเราจะใช้แก้ว เพราะแก้วสามารถที่จะเข้าเครื่อง ในการ sterile และฆ่าเชื้อโรคได้ทุกครั้งที่เราทำการรักษาคนไข้นะครับ พอเราหลังจากปุ๊บเราก็จะวางไปบนจุดที่มีการเกร็งตัว เราก็จะลักษณะก็จะเห็นว่ามีการดูด เนื้อก็จะถูกดูดเข้ามาเลยด้วยสุญญากาศ นะครับ ความตึงเนี่ยในกล้ามเนื้อมันก็จะลดลงนะครับ เพราะว่าเจ้าแก้วเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดฝอยข้างในกล้ามเนื้อที่มันมาเมื่อเกิดการอักเสบเลือดมันจะเข้าไปลักษณะเหมือน เหมือนสายยางที่ฉีดน้ำแล้วมันแข็งๆที่บอกว่าหลังแข็งหลังแข็งคือกล้ามเนื้อมีการอักเสบ มันก็จะไปอองกันอยู่ตรงนั้นพอเราลักษณะของเราครอบแก้วปุ๊บเส้นเลือดฝอยในกล้ามเนื้อมันก็จะแตกมันก็จะทำให้เลือดเล็กๆผิวเลือดก็จะขึ้นลอยขึ้นมาอยู่บนพื้นผิวจะเห็นลักษณะว่าเป็นสีแดง เหมือนลักษณะช้ำนะครับแต่เราจะทิ้งเอาไว้ทั้งหมดแค่ห้านาทีพอนะครับถ้าดูใกล้ๆจะลักษณะจะเห็นว่า จับยกอย่างนี้เอาไม่ออกนะครับเพราะว่าสุญญากาศจะแรงมาก โอเคจะเห็นว่ามีลักษณะของผิวที่อยู่ภายในถ้วยจะเป็นสีแดงนะครับนี่คือ เพื่อลดการอักเสบของกล้ามเนื้อในบริเวณนี้ยิ่งบริเวณไหนที่มีการอักเสบมากก็จะแดงมากก็คนไข้ก็ไม่ต้องตกใจกลับบ้านไปแนะนำให้ประคบร้อนที่บ้านหรืออาบน้ำอุ่นก็จะทำให้หายเร็วขึ้นสามวันถึงห้าวันก็จะหายเป็นผิวปกติ
ค่ะ แล้วเราก็ได้ฟังคำแนะนำนะคะ แล้วก็ เอ่อวิธีการฝังเข็มนะคะ จากนายแพทย์นฤพนธ์ไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้คือคุณหมอมีอะไรจะกล่าวเพิ่มเติมไหมคะ แนะนำท่านผู้ชมที่รับฟังอยู่
ครับผม สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ได้ฟังวิดีโอแล้วสนใจอยากจะเข้ารับการรักษาหรือสอบถามเกี่ยวกับการฝังเข็ม สามารถเข้ามาที่โรงพยาบาลเอกชลเพื่อรับการรักษาหรือสอบถามปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพว่าต้องการรักษาด้วยการฝังเข็มแพทย์แผนจีนได้ไหมอย่างไรก็ยินดีให้บริการนะครับเข้ามาคุยกันก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยตัดสินใจเพราะว่า สามารถทำความเข้าใจก่อนถึงจะเริ่มการรักษาได้นะครับ ส่วน ท่านผู้ชมที่ฟังแล้วสนใจแต่อยากจะไปหาการรักษาทางด้านการฝังเข็มที่อื่น ก็สามารถหาได้ แต่ก็มีข้อคิดเพราะว่าการฝังเข็มมีทั้งคุณและโทษนะครับ ส่วนสำคัญอยู่ที่แพทย์ที่ให้การรักษานะครับ จะต้องเป็นแพทย์ที่ หนึ่งต้องมีใบอนุญาตใบประกอบโรคศิลปะนะครับ ในสาขาดังกล่าว ก็คือสาขาการแพทย์แผนจีน
อืม
สาขาเวชกรรมฝังเข็ม สองสาขานี้เท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถฝังเข็มได้ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ สุดท้ายก็ก็ยินดีให้บริการนะครับ
ค่ะ ก็ทางทีมงานของเรานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ ที่วันนี้ได้ให้สาระแล้วก็ความรู้ดีๆกับทางทีมงานของเรานะคะ
ครับ
ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมที่รับฟังนะคะ จะได้รับความรู้เกี่ยวกับด้านการฝังเข็มนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นอีกแนวทางเลือกหนึ่งในการดูแลสุขภาพกันนะคะสำหรับวันนี้เขาขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ